สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวันก็ได้มา ไอ้ตาเนาะ มาคลินิกตา เพราะว่ายายวันเคยทำต้อ ต้อเนื้อไปประมาณปีหกหนึ่ง แล้ววันนี้ยายวันก็เลยมาให้คุณหมอ มาให้คุณหมอตรวจดูว่าเป็นยังไง เนาะ ที่ยายวันมาทำ ยายยายวันเป็นต้อเนื้อ ต้อเนื้อสองข้าง เนี่ยคลินิก ยายวันเป็นต้อเนื้อสองข้าง มันจะเข้าทางหัวและหางตาเนาะ แล้วคราวนี้ยายวันก็มาหาคุณหมอ คุณหมอนี่แหละ คุณหมอ ชื่อคุณหมออะไรนะ คุณหมอสุจรินเนาะ นั่นแหละยายวันก็ มารักษาตากับ แก ก็ ก็ดี ดีอยู่ ที่ยายวันมาทำก็ดีอยู่ แล้ววันนี้ยายวันก็เลยมาตรวจ เพราะว่า ตา ตาของยายวันมันจะมีปัญหาตรง เหมือนว่าเป็นตัวแมงหวี่แมงวันนี่แหละ คุณหมอเขาก็บอกว่าคงจะเกี่ยวกับ น้ำวุ้นน้ำสายตานี่แหละ เนาะ คุณหมอก็ ทำการตรวจให้และหยอดยาไป แล้วก็พาลูกสาว ลูกสาวมาหาหมอด้วย ลูกสาวก็จะเป็น ต้อลมอักเสบ ต้อลมอักเสบ เกี่ยวกับ มือเราบางครั้งเนาะ บางครั้งมือเราที่เป็นได้รับจากเชื้อโรคแล้วเราก็ไปขยี้ตาก็ทำให้ตาอักเสบตาแดง ส่วนยายวันก็ได้มา นี่แหละมาคลินิกตรงนี้ ยายวันก็ได้ให้มาถ่ายให้ดูเนาะ แต่ไม่ได้อนุญาตเข้าไป ขออนุญาตเข้าไปข้างใน ก็ จะประมาณนี้ งั้นยายวันก็ขอ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ